สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเต๋านะคะ วันนี้นะคะ
กราบพี่เดือนงามๆนะคะค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พี่เดือนกับน้องเต๋านะจ๊ะวันนี้มากันกับอัลติสเลยสามคัน
คันแรกก็คืออยู่ขวามือเต๋าจะเป็น
จ้ะ
Toyota Altis ปี สองพันแปด นะคะรองลงมาก็จะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะคะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นปี สองพันสิบสอง
ใหม่ขึ้นมาหน่อยนะคะ
อ่าปี สองพันสิบสอง ก็จะเป็นตัวก่อนโฉม Altis New Altis
ถูกต้องถูกต้องก่อนเปลี่ยนโฉมใหม่ค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นปี สิบสี่ ขึ้น
จุกสีขึ้นค่ะ
นะ อ่ะคันแรกที่เต๋ากับพี่เดือนจะนำเสนอนะคะเอาคันแรกก่อนปี
ค่ะ
สองพันสิบสอง คันนี้นะคะติดแก๊สเรียบร้อยแล้วพี่เดือน
จ้ะ
สภาพสวยสภาพเดิมแล้วก็ตัวนี้เป็น
อ่าฮะ
ไมเนอร์เชนจ์ แล้ว
จ้ะ
นะคะเดี๋ยวจะพามาดูกันคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะลูกค้าขา
จัดเต็มฟรีดาวอ่าฮะฟรีดาวได้เลยใช่ไหมคะจ้ะ
กู้เต็ม อ่า ใช่แล้วก็ผ่อนนานสุด แปดสิบสี่ เดือนผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันสองร้อย บาท
ถูกมากนะคะตัวนี้นะผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆเลยนะคะ
อืม น้องตูนพามาดูโฉมโฉมหน้าก่อนนะคะโฉมนะคะตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงปี สองพันสิบสาม นะคะโฉมจะโฉมเดียวกันหมดเลยนะคะต่างกันแค่ไฟคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะไฟจะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นล้อแม็กแล้วเรียบร้อย
จ้ะแม็กเดิมนะคะ
นะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะมาเรียบร้อยมาพร้อมๆเลยพี่เดือนคันนี้มีสเกิร์ตมานิดนึงนี่
จ้ะ
เก๋ๆ
มีสเกิร์ตนะใส่สเกิร์ตมานะคะสวยงามเลยนะคะตอนนี้มีคิ้วข้างนะคะตอนนี้เป็นตัว CNG นะคะติดแก๊สจากศูนย์เลยนะคะติดแก๊สโรงงานนะคะระบบ safety ดีมากปลอดภัยแน่นอนนะคะ
นี่แก๊สออกห้างคือเขาจะหุ้มแก๊สมาอย่างดีถังแก๊สได้
ค่ะ แก๊สอย่างดีนะถังแก๊สมันแบบ ล็อกไว้อย่างดีเลยนะคะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรคือได้มาตรฐานแล้วก็วิศวกรเนาะเขาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะคะฉะนั้นตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็ได้รับมาตรฐานนะคะยืนยันจากวิศวกรแล้วได้ออปชั่นรุ่น
อือฮึ จ้ะ
E ได้ออปชั่นได้ภายในนะคะตัวนี้ก็คือถือได้ว่าออปชั่นเต็มเบาะหนังนะคะสภาพสวยรถบ้านนะคะไม่มีริ้วรอยนี่นะคะสภาพสวยไหม
จ้ะ สภาพสวยมากนะเบาะนิ่มนั่งสบายเบาะหนังนะคะเบาะหนังดูแลง่ายรักษาง่ายนะคะกาแฟกาแฟหกนมนมลูกหกเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้นะทิชชู่เช็ดนะคะผ้าเช็ดสะอาดเอี่ยมเลยนะคะไม่ต้องขัดต้องฟอกเลยบอกได้เลยนะคะตัวนี้และที่สำคัญนั่งสบายมากนะคะตรงนี้เนาะในรถเนี่ยเนี่ยแม้มีผ้ารองมีทุกอย่างนะแผ่นรอง
ค่ะ จ้ะ
อ่าทุกอย่างมีครบหมดนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าพร้อมมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งนะเต๋า มาอีกที่อีกคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้หน้าตาก็คล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลยนะคะตัวนี้
คันนี้หน้าตาคล้ายๆกัน
จ้ะ
ปีก็อ่อนกว่ากันหนึ่งปีตัวนี้จะเป็นปี
หนึ่งปี
สองพันสิบเอ็ดนะคะ
สองพันสิบเอ็ดค่ะ
ราคาต่างกัน สองหมื่น
จ้ะ
นะคะ ตัวนี้นะคะตั้งอยู่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ห้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบเอ็ด
จ้ะ
โฉมเดียวกัน
G คือตัวท็อปเลยนะคะตัวนี้
อ่า รุ่น G คือตัวท็อป ตัวนี้ราคาพิเศษ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์เหมือนกันผ่อนได้นานสุด แปดสิบสี่ เดือนเหมือนกันพี่เดือน
อือฮึ จ้ะ
อ่า จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนได้นานสุด แปดสิบสี่ เดือนนะคะ อันนี้ถ้าผ่อน แปดสิบสี่ เดือนก็ตกอยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ สี่พันแปดร้อย บาทสภาพขนาดนี้นะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวพาไปดูกัน
จ้ะอ่ะเดี๋ยวดูสภาพกัน
อ่ะ รถจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้รถสีบรอนซ์เงินนะคะ สีดูแลรักษาง่าย แล้วก็มีมาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ตัวนี้แม็กขอบ สิบห้า นะคะ เครื่องเป็นเครื่อง พันหกร้อย เครื่องดูโอ เครื่องดูโอก็คือเครื่องประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ เครื่องประหยัดน้ำมันตัวนี้ติดแก๊สมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มีเอ่อ
ฮัลโหล
สปอยเลอร์ มีสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้มีสเกิร์ตมานะคะ ยางใหม่เหมือนกัน รุ่น G นะคะ จะเป็นรุ่นท็อปนะคะของ Toyota Altis นะคะ ตัวนี้จะเป็น ไมเนอร์เชนจ์ นะคะ ไมเนอร์เชนจ์ คืออะไร ไฟก็จะเป็นไฟสีชมพูนะคะ
ค่ะ
ปี สองพันสิบเอ็ด ไฟชมพู ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายเหมือนกันก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น New Altis นะคะอ่ะ
ค่ะตัวนี้
แต่ตัวนี้จะเป็นแก๊ส CNG ออกห้างเหมือนกันนะคะ
ซี เอ็นจีใช่ค่ะ ออกห้างออกศูนย์มาเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวพาไปดูภายในกันเลยน้องตูน
ดูภายในกันเลย
คันนี้ไม่แสนหกนะคะ ถ้าเกิดคุณซื้อในราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้รถบ้านสบายใจนะคะ พี่เดือนข้างหลังเป็นไงบ้างคะ
ข้างหลังสบายมากนะ เหมือนกันกับตะกี้เลยนะคะ ตอนนี้นะนั่งแบบว่า คือมัน body เดียวกันอะนะโฉมก็แบบโฉมใกล้เคียงกันอาหารนะคะ ตัวนี้แค่เป็นตัวท็อปกับไม่ท็อปแค่นั้นเอง ออปชั่นทุกอย่างก็คล้ายๆกันหมดเลยนะคะ ตัวนี้เนาะเบาะหนังเหมือนกันนะคะ นั่งนิ่มสบายเหมือนกันนะ มีซองใส่เอกสารกระโปรงกระเป๋านะ ใส่ของใส่แบบเอกสารสำคัญของเราได้หมดเลยนะคะ
อ่ะ ตัวนี้นะคะแบบราคาถูกสุดเลยนะคะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็น Toyota Altis เครื่อง
จ้ะ
หนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดหกเอ้ยหนึ่งจุดแปด
ด้วยนะคะ
นะคะ ตัวนี้
หนึ่งจุดแปด
จ้ะ
อี ปี สองพันแปด คันนี้มาแบบถูกๆเลย เอาไปแบบถูกๆเลย
ถูกมาก
สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทตัวนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนได้นานสุด
สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะคะ
เจ็ดสิบสอง เดือนผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท
ถูกต้องค่ะนะคะได้ประหยัดเลยนะ
อืม
ตัวนี้นะผ่อนถูกๆผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆเลยนะคะ
ที่สำคัญตัวนี้นะคะ ใครที่ไม่อยากได้รถมีแก๊สก็อันนี้เลย
ใช่ ตัวนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะ
ตัวนี้รถไม่มีแก๊สนะคะ
อ่าฮะค่ะ
สีบอลเงินสามคันเลยแล้วแต่ชอบเนาะว่าใครสู้ราคาที่เท่าไหร่จริงๆสภาพโฉมก็เหมือนกันสภาพเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นปี
อือฮึ ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสอง ไม่ว่าจะเป็นปี ศูนย์แปดคันนี้
คือมันก็โฉมเดียวกันอยู่แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่เดือน
ตัวนี้นะแค่ปีแค่จดช้าจดเร็วแค่นั้นออกก่อนแค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้
ค่ะ
นะ แต่รถก็คือโฉมเดียวกันนะคะ ตัวนี้เนาะ ไฟเฟยบล็อกเดียวกันหมดนะคะ ตัวนี้นะสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนได้บล็อกเดียวกันหมดเลยอะนะคะ
บล็อกเดียวกันเลยพี่เดือน
ตรงนี้นะคะอ่าฮะ
คันนี้ได้ตัวท็อปด้วยนะคะ เป็นรุ่นหนึ่งจุดแปด
จ้ะ
อี ปี สองพันแปด นะคะ รุ่นท็อป
จ้ะ
ขับดีขับไวขับพุ่งขับแบบ
อ่าฮะ
มันเป็นเครื่องพันแปดอะเนาะพี่เดือนเนาะ คือรถไม่เคยติดแก๊สนะคะ สภาพเดิมๆแต่สตาร์ทให้ดู เพราะว่าจริงๆ
อือฮึ
อุปกรณ์ภายในก็คล้ายๆกัน full option เหมือนกัน อัลติสเนี่ยเขาจะมาแบบออปชั่นเต็มทุกคันเลยนะ
จ้ะ อือฮึ
ออปชั่นเต็มจะต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆ multifunction อะไรพวกนี้แล้วก็เครื่องพันแปด พันหกเนาะ สภาพภายในก็เหมือนกันเบาะหนังทั้ง สาม คันเลยแล้วแต่ใครจะเลือกและทีเนี้ยสำหรับวันนี้เต๋าแล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์แล้วก็พี่เดือนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ
ถูกต้องจ้ะ จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ